สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออูค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาศึกษาระบบนิเวศชุมชนเมืองค่ะ ที่หมู่บ้านพรามเพลสนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหมู่บ้านพามเพสเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจหมู่บ้านพามเพสกันนะคะ ไปเลยค่ะ อากาศก็ดีนะคะ แต่พอเย็นแล้ว ถ้าตอนเช้านี่ เลยค่ะ อุจูเมียจะพูดไหม
ค่ะที่นี่นะคะก็ประกอบไปด้วย สิ่งก่อสร้าง เป็นจำพวกตึกรามบ้านช่องนะคะ
เอาจริงๆไหมตอนนี้ปัญหาที่สุดคืออะไรรู้ไหม รถนี่ลำบากมากเลยค่ะ สูง
อ้าว
มีสัตว์ด้วยมีดูแกดู
ไหน
เมื่อกี้นี้มันคือตัวอะไรไม่รู้เข้าบ้านไปแล้วอ่ะ
กระรอกเปล่า
เหมือนจะเป็นมันนี่บ้านเราปะ ถ่ายไป อากาศเริ่มสบาย นี่นะคะดูนะคะ
นี่ค่ะตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นแบบ แล้วก็มีจำพวกป่าไม้ไม่ใช่พืชพันธุ์นะคะ
สัตว์ก็มีสัตว์ตัวเล็ก
ค่ะแต่ไม่มีจำพวกแบบ สัตว์ป่านะคะไม่มีค่ะ
มีแต่แรดค่ะ เยอะค่ะ
รถตกเรือ
วิวดีไหมคะ โอ้โห
แต่ก็จะเห็นได้ว่าขยะก็มีบ้างปะปายนะคะตามเส้นทาง
และสังเกตที่สังเกตเห็นเลยคือต้นไม้ค่ะเป็นต้นไม้ไม่ใหญ่ค่ะเพราะว่าพื้นที่น้อยเป็นบ้านเล็กๆ
หลังจากที่เรานะคะได้ดูวิวจาก สถานที่ในหมู่บ้านนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าในหมู่บ้านบางสถานที่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีทั้งสิ่งแวดล้อมที่แบบอุดมสมบูรณ์แบบแล้วก็มีแบบ ดูแล้วโทรมๆไปหน่อยนะคะ
เราก็มาหาอย่างที่เราคิดกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือมีบ้านจัดสรรเยอะมากและรถเยอะมากเลยค่ะและปลูกต้นไม้น้อยลงนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็จะเห็นนะคะว่าจำนวนรถเนี่ยเยอะมากอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ
ทำให้โลกเรานะคะ มีภาวะโลกร้อนนะคะ เรานี่ต้องหันมาปั่นจักรยานแบบนี้กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ปั่นจักรยานนะคะลดความอ้วนได้ด้วยค่ะ
แนวทางการอนุรักษ์ แนวทางการอนุรักษ์
เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูระบบนิเวศชุมชนเมืองของหมู่บ้าน พามเพสกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปไหน
ดูนะคะดูสถานที่รอบๆเลยนะคะ ต้นไม้เหี่ยวแห้งและน้อยมากค่ะ สิ่งก่อสร้างก็เยอะนะคะ น้ำพุอีกสัตว์ไม่ค่อยมีเลยค่ะ มีแต่พืช มีแต่ผึ้ง ตัวต่อแมลงนะคะ สัตว์พวกจากพวกที่อยู่ในป่าเสือสิงห์กระทิงแรดไม่ค่อยมีหรอกค่ะในชุมชนเมืองแต่จะมีสิ่งก่อสร้างนะคะ อะไรที่มัน
คน
ผู้คนเยอะ แต่ตอนนี้มาในช่วงเย็นแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะดูนู่นนะคะ
ค่ะแล้ว
ต้นไม้นะคะ
ขยะเยอะด้วยนะคะสำหรับ
นี่คือต้นไม้ในชุมชนเมืองค่ะ ใครที่คิดจะอยู่บ้านในกรุงเทพนะคะ คิดให้ดีนะคะ ก่อสร้างค่ะ ก่อสร้างสิ่งของนะคะ ดูนะคะชัดๆเลยค่ะ โลกร้อนใครๆก็รู้แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่
เอ็นจอยเถอะ
น้ำท่วมไม่ใช่ฟรีลงมาไปเลยพี่
เอ็นจอยเถอะ
ก่อสร้าง
ดูนะคะ รถยนต์ก็เยอะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนี่ค่ะ บ้านหลังนึงนี่คันนึงไม่พอแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้รถยนต์
ชัดนะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ชมภาพวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านพาร์มเฮสไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีทั้ง ระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เสื่อมโทรมลงไปนะคะ
เราก็ต้องควรมาหาแนวทางการทำให้มันอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือว่าเราควรจะอย่างที่เห็นกันอยู่ก็คือว่ามีสิ่งก่อสร้างเยอะมากนะคะทำให้มันเหมือนบุกรุกเขตการพื้นที่อยู่ของสัตว์ไป
ค่ะ
แล้วก็แค่ที่แถวนี้ก็มีแค่สวนหย่อมเล็กๆแล้วก็มีสัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้นสัตว์ใหญ่ไม่ค่อยจะมีค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพวกขยะนะคะอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบระบบนิเวศเสียหายอะค่ะ
และขยะนะคะ ทางที่ดีควรจะทิ้งค่ะ เพราะว่ามันสามารถไปรีไซเคิลได้อีกหลายรอบเลยนะคะ อย่างเช่นกระดาษเราไป reuse ใช้กี่หน้าก็ได้ค่ะ เราเก็บไว้ชั่งกิโลขายก็เดี๋ยวเขาก็ไปแปรรูปกันเองนะคะ ทางที่ดีไม่ควรมาทิ้งเกินกลายค่ะ เพราะเนื่องจากไม่ได้ประโยชน์และยังทำลายสิ่งแวดล้อมอีก
ต่อ
ค่ะรวมทั้งขวดน้ำด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็น สิ่งของประดิษฐ์ประดอยต่างๆได้นะคะจำพวกโมบายหรือว่าเป็นขวดใส่เครื่องเขียนนั่นเองค่ะ แล้วก็เอาไปขายได้ค่ะ
และเรื่องมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องรถค่ะ มีรถเยอะมากเลยนะคะ คันหนึ่งอย่างต่ำคือหนึ่งหลัง เอ้ย
<laughs> หลังนึง
หลังหนึ่งอย่างต่ำคือหนึ่งคัน
เดี๋ยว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 
หลังนึงอย่างต่ำก็หนึ่งคันนะคะ แล้วรถเนี่ยนะคะน้ำมันก็แพงค่ะ ไม่รู้ว่าจะซื้อกันทำไมเยอะแยะนะคะ จักรยานสิคะจักรยานซื้อได้หลายคันเลยค่ะ รถก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่แค่เติมลมทำให้เรา แข็งแรงนะคะ
ค่ะ ก็ขอจบ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ที่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอสปอนเซอร์เลยนะคะ สปอนเซอร์รายใหญ่เลยค่ะ บ้านเกล่าค่ะ และบ้านของน้องกัมมี่ค่ะ <laughs> จักรยานสองคัน